哦，热。
แต่ใจนี่แหละ
มา วันนี้ปาร์ตี้ค่ะ
เอาให้ถ้วยให้เพิ่น
นี่ดิกำลังสิเฮ็ดกำลังสิเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง
อ๋อ กินกินเป็นตัวอย่าง
กินเป็นตัวอย่าง
อันกลางคืนเด้อมันสี
อาเฟิร์น
มันสีอันนี้หน่อยหน่อยมันสีมืดหน่อยหน่อยสวัสดีค่ะมูหลานสวัสดีค่ะจำแจม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ป้าพี่สมัย
สวัสดีค่ะ
อาเฟิร์น
อาเฟิร์น สวัสดีค่ะ
อาแก้ว อยู่ในชุดนอนเลยไม่อยากจะเข้ากล้องเนาะ กินไก่บ่เจ๊ กินกินไก่บ่หรือกินยัง อาเฟิร์นพรุ่งนี้จะกลับต้าถงก็เลยเลี้ยงอาเฟิร์น
เอาเฟิร์นเลี้ยง
อาเฟิร์นเลี้ยงไก่
เอา มากินเด้อ
ไก่ขึ้นชื่อของ ซานตง เต๋อโจใช่ไหมคะ มันเป็นไก่ ไก่พะโล้นะ
โตต้องเอาผักสุกให้เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยกินผัก
คอยตามแบบกลางๆไว้คอยจะมาใส่ปรุงเอง มันสิบ่ถือใจ
พ่อแม่ก็ตื่นเบิดคืนแล้วบ่
พี่ใหม่เอาจานมาลองกิน พี่ใหม่จ้า
จะไปแล้วจะไปแล้ว
ปุ่นจะไปแล้วกูละเงิดหลาย กินสองคำ
อิ่มเบิ่งนะ
ไปกินอย่างมา
เบิ่งนะ กินลูกค่ะ
กินลูกค้ามาเลยเนี่ยพี่ยาพิสมัย อร่อยไหม
ผักนะ
嗯，
คือยังไม่ได้อ้าปากเลย
อ่าเห็นไหม
不辣，
ล่ะ
ล่า
这个不辣。
เอาเอาจาน
ตัวเนี้ยเทียน
嗯，甜的。
อ่ะ
เออ เอามันโอเคแล้วบอกให้เรากิน
อืม วู้ทำไมคำเดียวเลย มาเป็นเลยเจ้านี่
เอา บกล้าสบตา นี่แล้วปาน
เอา เนี่ยมันนุ่มมากเลยอ่ะ
อ่า
โอเค
ชั่วไอ้แน่น่ะ
ค่อยจะกินตัวนี้สัน เอาโอ้ยมันมันละลายในปาก อืม กระดูกยังละลายเลย กระดูกยังนิ่มเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่กินพี่ว่างแห้งค่ะ ตัวกินก็พอตัว สภาพพอไปเกิดสวาย
ไก่
อืม
ไก่ เต๋อโจใช่ไหมอร่อย
อืม
อยากได้หรอกระดูกพุนเลยเหรอ
กระดูกพรุนเลย ดูดิโมราณอ่ะ ดูดิ เปื่อยเลยอ่ะ
เออ
มันเปื่อย
ขนาดข้างก็ยังมี
อืมเลิกงานเนาะ
ถ้าเราว่างก็ยังได้มาแวบมาทำไปแล้วไปส่งเพื่อน
อืม ไปกินโน่นเนาะ
ตอนนี้คือ กระดูกกระดิกก็ไม่ได้ หายใจยังผิด หายใจผิดจังหวะอืม
衣服
อืม
อืม
มาแล้ว
改地址来这儿，
อืม
现在在那个中间到大同，
ตา
อืม
再改到大，不去大同，到
ตา อืม
嗯大白啊打电话，
อืม
不是在红到这里
嗯
电
嗯，
อืม
那到这儿
อืม
不是店，就就
เราจะ
六号楼，嗯
ไม่ต้องชี
啊。
<laughs> ข่อยบ่ได้แพ้เจ้าแล้วว่าไงแอลกอฮอล์เห็นไม่ได้ใช่ไหม
ได้ ไม่เป็นไร
喝，
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไอ้นี่
แล้วปลาเคอร์จีล่ะ
我不喝。
ตายแล้วผิดแผนอีกแล้วกูวันตีวางแผนให้เนาะ <laughs> แล้วว่า <laughs> มื้อนี้หนาวหนาวเถ่าข้างนอก
ลมพัดตึงเลย
เหรอโอ้โห
พรุ่งนี้จะหนาวอีก
ถ้า
ข่อยบ่เคยให้พ่อใหญ่ถือของให้ข่อยเราถือ
ถ้ามีลมนี่นะ
你喝，
โอ้โอ้บ่เคย
这是减肥的，
ว่าผ้าพัง
不胖这个。
พังเลยนี่ละตัวพังเลย
<laughs> พากันกินเบียร์
อุ๊ย ตกใจ
จอมกินเบียร์
那个大同那个阿波
อาปูอาเปิล
喝酒那个
ปูแอปเปิ้ล
阿波
อาปูอาเปิล喜欢
啊，喝他就不吃饭，就喝啤酒。
欢对对
อืม
บ่ได้คอยกินข้าวเด้อ
เอาสักคำดิสักคำโชว์สิน้องจอม
จะจะดูเหรอ
อันนี้ก็เป็นเป็นผักที่ลวก
พาเคอร์ไปไปจิว
มันมันกรอบหลายเนาะ
晚上喝白酒，
อืม
พี่ยายแก้วก็เลยลวก
早上喝喝啤酒。
什么你老板懂啊？
นึ่งไก่
什么老板懂？
เราเห็นน่าจะเห็นพี่เปิ้ลเมื่อนั้นแหละ
在
เห็นบ่
客栈，
อ่า
他去早上喝这个，晚上
อ่า
เขาเจ้าก็สิเราบอกกันนั่นแหละ
喝白酒。
อืมหูเขาว่าตัวเศร้ากินหยัง
อืมกับพี่เมื่อนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์
อืม
เออ
เขาบ่กินกินแต่เหล้า
อืม
อันเราก็ยกให้เราพี่เปิ้ลกับบ่ปฏิเสธเลย
อืม
他多大了？
เซ
เออเราก็เห็น
几岁？
เซ
พ่อ
阿伯
อาเปิ้ลอาเปิ้ลอา
喝酒那个
อาปูหรืออาเปิ้ล
胖的
อ๋ออาเปิ้ล
อาเปิ้ล
阿笨
พี่เปิ้ลเราเท่าไหร่วะสี่สิบหรอบ่
多大？
อืมเยี่ยไหมพี่เปิ้ลอายุเท่าไหร่
สี่สิบกว่าแล้วมั้ง
四四十多
เป็นน้องคอยอ่ะ
哦。
แกบอกอยู่สี่สิบกว่า
เราจะทำการแสดงนะคะ
อ่า
อาม
เออ
จอมเข้าไปแล้วหนึ่งคำ
เตะเข้ากู
เอกเข้าโกไปแล้ว อามุหลานสิ
อุ๊ย
ถึงคิวมุหลานสิ
ดูดูไม่ดี
ดูไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่
เอาเบาๆนะคะ
เอาเบา
เบาๆสักหนึ่งคำ อาม
ก็ไม่เบาเท่าไหร่นะ
เลิศ โอเค เพื่อนๆจ๋า กินต่อแล้ว
这个行。
จะเมียนไก่ตัวนี้ พี่ยายแก้วจะเมียนไก่ตัวนี้
เดี๋ยวจอบเมียนบ่
แล้วก็น่องนี้ นะคะ น้ำจิ้มมีสองแบบด้วยซีฟู้ดกับแบบ น้ำจิ้มเมี่ยงเนาะ
เมียง
กินเบาๆกลางคืน โอเค เพื่อนๆลาไปแล้ว คลิปนี้ จำแจมลาให้ด้วย มูหลานจ๋า บายบายพี่มาหาทีไปเด้
ทำไมต้องมีชื่อนี้ขึ้นมาด้วย
วันนี้ขอวันหนึ่ง
อ่าพี่ยายแก้วอยู่ในชุดนอนเนาะ วันนี้นั่งชิวๆ ลาไปแล้วเพื่อนๆ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย good night good night
บ๊ายบาย
อาเฟิร์น บ๊ายบาย good night